เกิดอะไรขึ้นคะเมื่อคืน
ก็คือนะคะอยู่ๆตอนระบายนะคะมันไม่ได้ถ่ายนะอยู่ก็ปวดหัวจี๊ดนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็เลยทำไมคะเนี่ย
มาทำค่ะ
โอเคเดี๋ยว
อันนั้นคือเมื่อวานนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้คืนนี้นะคะก็มันมีถึงเอามาเป็นนี้นี่สวยไหมคะ
โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวทำกันต่อนะคะ
ค่ะทำเองนะ
โอเคค่ะ
ก็จะออกนิดนึงเนาะมันเซ็นนะคะ
พร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
เริ่มเลยนะคะ
เอาสีมาเลยค่ะเห็นไหมคะสีสวยมากเลยวิธีระบายที่ถูกต้องต้องขึ้นลงนะคะถ้าสมมติว่าไม่ได้ระบายสีชมพูนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไม่ต้องขึ้นลงได้
อืมแต่ถ้าส่งครูต้องทำไมคะ
ขึ้นลงค่ะต้องทำตามที่คุณแม่บอกด้วยนะคะ
มันจะได้เป็นไงคะ
สวยค่ะสวยแบบน้องพิกินะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เสร็จแล้วก็อย่าลืมเอามาให้น้องพิกิดูด้วยนะว่าสวยไหมคะ
โอเคค่ะ โอเค
สีอะไรต่อคะ
สีอะไรดีนะ
อืม
ผมผู้หญิงสีอะไรลูก
ของผู้หญิงน้ำตาลดีกว่า
โอเคค่ะ อ่านั่งเนี่ย
เอาถ่ายแล้วเหรอคะ
ค่ะ
แต่
อ่ะระบายต่อเลยมันเข้มๆอีกนิดนึง
โอเคค่ะแล้วมันไม่เข้มเลยอย่างนี้ไม่เข้มใช่ไหม
ใช่ ใช่
ทุกคนถ่ายตัวน้องพี่กิเป็นตัวอย่างค่ะดูว่ายังไงถูกต้อง
ค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้คือเราระบายหน้าตามันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้องใช้สีอะไรคะ
มาค่ะ
ให้เหมือนของจริงเขาเรียกสีอะไรสีเนื้อนะคะ
เนื้อ แล้วก็สีนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ตัดเส้นขอบใช่ไหมคะโอเคค่ะ
อันนี้นะคะก็ตัดเส้นขอบก่อนแล้วตอนนะคะก็กรีดก่อนนะคะลองแล้วก็ทีนี้เราก็ได้รู้ว่าตรงไหนแก้ไม่ต้องนะคะ
ได้ค่ะ แม่จะเป็นคนบอกใช่ไหมคะว่าต้องระบายตรงไหนโอเคค่ะ
ค่ะ
ทำต่อเลยค่ะ
โอเคเลย
อันนี้ทำอะไรให้มันคะ
อืมลิ้นค่ะลิ้นยากมากนะคะเพราะมันเล็กเนาะลองนะคะก็เลยออกเส้นไปนิดนึงไม่เป็นไรเพราะว่ามันเล็กนะคะอยากให้แม่ใส่เบื้องหลังคลิปคลิปจังแต่ว่าแบบเนี้ย
เบื้องหลังยังไงคะ
เบื้องหลังแบบว่าหนูทำเองนะคะ
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวแม่
นี่นะคะ
ค่ะ สวยค่ะ
ที่เราขอบขอบตรงตรงนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ได้อยู่ได้แล้วจ้ะ
นี่นะคะใกล้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะหน้าตาค่ะอย่างนี้
สวยไหมคะ <laughs> รู้สึกว่าภูมิใจในผลงานเหลือเกินนะคะ <laughs> เราทำต่อนะคะ
เช็คเช็คสีไหนนะคะสีนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใกล้ยัง
ใกล้แล้วค่ะถ้าระบายนี้เสร็จแล้วค่ะ
อีกนิดหนึ่งได้ไหม ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เหลือเสื้อนักวิทยาศาสตร์อีกนิดเดียวนะคะ
ค่ะ
โอเค เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยค่ะ ไหนโชว์หน่อยสิลูก แทนเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปรอชมที่โรงเรียนนะคะ
ค่ะช่วงที่โรงเรียนนะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเรานะคะพอเสร็จอันนี้เราอยากไปทำ เนสโกะค่ะ
โอเคค่ะ
ไปเนสโกะนะคะเป็นเรื่องในดาบฆ่าสูรเลยค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บาย
บายบาย
จุ๊บ เงยหน้ามองหน่อยสิเงยหน้ามองไม่หน่อยโอเคระบายต่อ
ไม่รู้นะคะว่าหน้าตาออกมาจะเป็นยังไง น่าจะสวยนะคะ
ไหนเงยหน้าหน่อยสิคะจะสวยไหมคะ คิดว่าสวยไหมคะ
สวยแน่นอนค่ะ
<laughs> คำตอบค่ะ ส่งประกวดวันวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
คิดว่าผลงานตัวเองจะออกมาเป็นไงคะ
สวยค่ะ
สวยแค่ไหนคะ
สวยมากค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะแบบถ่ายเป็นทีละท่อนท่อนนะคะแต่เราก็จะได้เห็นตอนเสร็จด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วสวยนะบางทีก็จะทำแบบนัดมาแบบโอ้สวยอย่างนี้ค่ะถ้าเสร็จแล้วออกมา
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ
ค่ะอย่างนี้ต้องลอยขึ้นลงนะคะขึ้นลง
ค่ะเทคนิคระบายคือยังไงคะ
ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงค่ะ
ค่ะ ไม่ให้ออกนอกเส้นใช่ไหมคะ
เหมือนบันไดนะคะ
ค่ะ
บันไดก็พยายามขึ้นลงขึ้นลง
ระบายมาจะเสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ไวมากค่ะ
ต้องสวย
ฮะ
ต้องสวยนี่ค่ะ
เดี๋ยวรอดูนะคะ
ค่ะ รอดูตอนเสร็จนะคะ